สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้ นะครับ อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับผมครูวัฒน์สอนดีดพิณครับนะครับสำหรับผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ ผู้ใดอยากดีดพิณเป็นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นะครับเนาะซึ่งกันและกันครับผมนะครับมื้อนี้ครับ นะครับหลาย ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนสงสัยว่านะครับ อาจารย์ครับเวลาเฮาฝึกดีด อ่าลายลำเพลินโบราณหรือว่าดีดควบเนี่ย นะครับ เฮา ต้องดีดสายสามบอนะครับเนาะถ้าแมนเฮาเคยฟังคลิปหลายๆครูบาอาจารย์นะครับ บางท่านดีดสองสายนะครับ บางท่านอาจจะดีดสามสาย แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน นะครับสำหรับมื้อนี้ผมมีเทคนิคมาฝากนะครับ วิธีการดีดหรือว่าวิธีการฝึกหัดนั่นนะครับบ่ยากเลยครับ ให้เฮาบังคับมือขวาเฮา นะครับลองจังสี่เบิ่งมี นะครับลองดีดลงควบสองสายที่เป็นลามีนี่แหละแต่ว่าดีดควบด้วยครับ นะครับแบบนี้ก็มีมีมี หรือว่าสีท่องเป็นลาก็ได้ลาลาลานะครับ มีมีมีเพราะตอนดีดขึ้นเนี่ยนะครับดีดแค่สายมีเพราะตอนลงนี่ดีดดีดควบ นะ ลามีลาจังสี่ก็ได้หรือว่า แต่แต่คนที่ท่องโน้ตนะครับ หรือว่าจะเป็นมีมีมีก็ได้นะครับลองฝึกเบิ่ง นะ ลามีมีจังสี่ก็ได้ลามี นะครับดีดลงดีดควบ ลามีมีจังสี่ก็ได้ นะครับลามีมีต่อไปนะครับโด นะครับโดกดนิ้วสี่นะครับพอเลกดนิ้วนาง นะครับ ลา ลาลามีมีโดเรมีนะครับมองโดเลเนี่ยนะครับ นิ้วนิ้วที่เฮากดไปข้างล่างอย่าให้มันถือสายหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเอาสายหนึ่งเป็นเสียงกล่อมน้ำ นะครับเป็นเสียง นี่นะครับโด เล มี มี ลามีมีโดเรมี นะครับเป็นเสียง ลา มีมี โด เล มี ดีดสองสายนะครับ ควบสองสายนะครับ ต่อไปนะครับ โด มี เล โด โด มี เล โด เล มี นะครับ โด มี เล โด ควบเลกับควบเล โด เล มีนะครับ โด มี เล โด เล มี นะครับ ให้เขาฝึกให้คล่องก่อนเขาจะฝ่าแบบว่าอุ้ยอยากเล่นเป็นแบบเร็วๆคือเพิ่นบ่ได้เด้ครับ เพราะว่าถ้าแม่นเฮาฝึกฝึกซ้อมหน่อย มันจะบ่ทัน เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องฝึกซ้อมหลายๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเนาะเอาใหม่ ลา มีมี โด เร มี โด มี เล โด เร มี ลา มี ลา มี มี โด เร มี โด มี เล โด เร มี นะครับ โด เร มี โด มี เล โด เร มี ลา มี มี โด เร มี โด มี เล โด เร มี ลา มี มี โด มี เล โด เร มี นะครับพอเฮาสิต่อหรือว่าเฮาสิใส่เพิ่มเข้าไปก็จะเป็น นะครับซอนมีเล ซอนมีลาซอนมีเล โดเรมี ซอนมีเลซอนมีลาซอนมีเลโดเรมี นะครับมือนี่เขาก็ดีดลงดีดขึ้นหรือว่าดีดขึ้นดีดลงแล้วแต่ผู้ถนัดนะครับเนาะอันนี้บ่บ่มีกฎตายโตนะครับแล้วแต่ผู้ใดสิแบบว่า นะครับคิด <laughs> คิดเอ่อ ว่ามันจะต้องเป็นไปยังไงให้มันง่ายเทคนิคแต่ละคนบ่คือกันเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากฝึกเป็นต้องฝึกดุๆซ้อมดุๆเล่นทุกมือแห่งดีเล่นจนนอนหลับตื่นขึ้นมาเล่นอีกนะครับเขาจะแป๊บเดียวเขาจะเล่นเป็นนะครับอ่ะลองใหม่ครับลองใหม่ ลา มีมีโดเรมีโดมีเลโดเรมี ลา มีมีโดเรมีโดมีเลโดเรมี ลา มีมีโดมีเลโดเรมีซอนมีเลซอนมีลาซอนมีเลโดเรมี ซอนมีลาซอนมีเลโดเรมีเขาแยกแยกฝึกเป็นสองวรรคนะครับวรรคแรกสิเป็น ลา ลา มีมีโดเรมีโดมีเลโดเรมีอันนี้วรรคแรกเล่นสองรอบนะครับวรรคสองก็สิเป็น ซอนมีเลซอนมีลาซอนมีเลโดเรมี นะครับอันนี้วรรคสองวรรคสองก็เล่นสองรอบนะครับเอาลองรวมกันเบิ่ง ลา มีมีโดมีโดมีเล เอาไหมครับลา มีมีโดเรมีโดมีเลโดเรมี ลา มีมีโดเรมีโดมีเลโดเรมีซอนมีเล ซอนมีลาซอนมีเลโดเรมีซอนมีเลซอนมีลาซอนมีเลโดเรมี แล้วก็กลับมาต้นก็ได้ลามีมีโดเรมีโดมีเลโดเรมี นะครับถ้าเล่นวนไปวนมาอยู่เนี่ยนะครับ <coughs> มันก็จะได้ นะครับเนาะฝึกให้มันคล่องก่อนแล้วจังไปคิดลูกเล่นมาเฮาสิต่อไปจังได นะครับเฮาจังไปคิดลูกลูกเล่นต่อไปหรือว่าลูกลูกฝึกต่อไปให้มันอ่าต่อเนื่องกันให้มันม่วน นะครับเนาะก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่ อยากเล่นพิณเป็นนะครับเนาะหรือว่าผู้ใดสนใจสิเรียนคอร์สออนไลน์นะครับคอร์สดีดพิณออนไลน์หรือว่าคอร์สอ่ากีตาร์พิณออนไลน์นะครับหรือว่าผู้ใดสนใจที่สั่งซื้อนะครับเป็นเอฟเฟกต์ยาวพิณนะครับ เอ พี ดับเบิลยู จังสี่ก็มี นะครับเนาะเป็นรุ่นถือนะครับเนาะรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถ เสียงมวลครับเสียงมวลนะครับยาวใดออกงานใดซ้อมอยู่บ้านก็ดีนะครับเนาะผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับผู้ใดติดต่อผมโดยตรงนะครับเบอร์โทรศัพท์ของผมก็สิเป็นศูนย์ แปด เจ็ดครับเก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สองนะครับสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับเอายาวส่งถ่ายจักหน่อยครับยาวส่งถ่ายครับช่วงนี้นะครับ นะครับขอบคุณครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม